เอารูใหญ่สิลูกภูมีรูใหญ่ด้วย
นี่ อันนี้มีรูรูแบบนี้
มีรูใหญ่ด้วย
ได้แป๊บหนึ่งสิคะคุณแม่
ชอบรูใหญ่ๆ
เนี่ย หรือจริงๆแล้วถ้าเราอยากให้ไข่อะมันเนื้อเนียนให้เราผสมรองพื้นลงไปด้วย
อะไรกินซื้อไก่
ใช่
ไม่น่าเกลียดหรอวะ
น่าเกลียด และอย่างไรเราสามารถให้มันเอามาอยู่ในไม้อยู่ในเตาได้ก็ถือว่าสำเร็จแล้วมึง
เออมันไม่น่าก็โอเคแล้วนี่ไง
Poocao Channel สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อากาศกว่า ห้าสิบ องศา
ไม่ถึงสี่สิบเก้า
จุดห้า
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการครัวเทวดา
ครัวเทวดา อันนี้คือครัวนะเทวดาปะ
เทวดา เป็นครัวที่ไม่เหมือนครัว ปกติครัวเขาจะ built-in นี่หรออันนี้ครัวบิวเอา
เอาดอ
มันเป็น feel ว่าพวกเราชอบทำอาหารหาทำชอบกิน
ชอบกินชอบด้วยแม่อยู่แล้ว
ใช่
แต่ถ้ากินไม่ได้นะ
เอา
พ่อแม่เลยเอา
ไม่เป็นไรเรามีแม่
ให้แม่กิน
ให้แม่สอนดิ
อ๋อ
ให้แม่มาช่วยให้มันดีไม่ใช่แบบทำไม่อร่อยก็ให้แม่กินพอเราพีไม่ไหวแล้ว
อ๋อ ยังไงพวกเรานี่เมนูอะไรเอ่ย
เมนูของเราในวันนี้นะคะ มันเป็นเมนูที่ฮิตมากเลยนะ
เออ
พี่คะซื้อไข่ปิ้งไหมคะไข่ปิ้งแท้ไม่ได้ต้มกินกับส้มตำก็อร่อยกินเล่นก็อร่อยวันนี้เมนูก็คือเมนูไข่ปิ้ง
จริง ไข่ปิ้ง
และเป็นไข่ปิ้งทรงเครื่องด้วยอันนี้ก็เป็นถือว่าเป็นเมนูที่ทำง่ายๆวัตถุดิบมีแค่ไข่พริกไทยขาวป่นซอสถั่วเหลืองอะไรอย่างเงี้ยเออ
ไข่ เออเดี๋ยวดูว่าง่ายอยู่หรือเปล่า แม็กกี้
ภู
ที่
เออ
ภู
เรามีแล้วก็เกลือ
ภู
ขั้นตอนแรกไว้ล้างไก่ก่อน
ล้างไปแล้ว
ล้างแล้ว
อ่ะอันที่สองเจาะรูเพียงด้านเดียว
ต่อมา เดี๋ยวพูจะเอาเอาเนี้ยอย่างเงี้ยตอกมัน
สรุปสรุปดีบุพี่ลองแต่ทั้งใบเลย
เชิญ
หนึ่งสองสาม อุ้ยมันล้าวเยอะมากเลยอ่ะต้องค่อยๆ อย่างนี้แล้ว
นั่นแหละถูกแล้ว
เออ
ระวังระวังขวดลงไปในไข่
เมนูทำง่ายๆทุกคน
เอาง่ายๆ
อุ้ยอุ้ยนี่นี่นี่
มาไม่ทำให้ไม่ทำให้
พอแล้วแม่มาแล้วมาแล้ว
นี่อ่ะอันนี้เท
เอ้ยนี่ไงเสร็จปุ๊บ
เออก่อน
แล้วก็เทลงไปอย่างนี้
เปลือกมันอยู่ในนั้นลูกนั่นน่ะ
ไม่เป็นไรหรอกแม่กินอยู่ดี
เอีย
แม่
ภูยาว
แล้วเปลือกไม่ต้องทิ้งนะคะเดี๋ยวเปลือก
เออขอห้ามทิ้งทุกคนเอาไว้ก่อน
เอาวางเก็บไว้ก่อนเอาวางในนี้ไงวางในนี้ก่อนวางไว้ใน
เออใส่ เอามาเขาบอกไป
เอาภูนี่ไม่ต้องรูใหญ่มาก
อุ้ยอันนี้แม่ทำ
สวย เขาทำสวยเห็นไหม
สวยมากเหมือนหน้าแม่เลยอะ
เอา
เล็กอะ
เดี๋ยวกินเทวดากินทิพย์
เอาเนี่ย
ได้ไหมภูเล็กไปปะ
เล็กนิดนึง
แม่ แม่หนูว่าอันนี้มันเล็กไปมันออกไม่ได้
ภูก็ภูแงะดิภูเอานิ้วแงะหน่อย
อ่ะ
อ่านี่มาถัดนะ
เออหนูจะทำจนกว่ามันจะอุ้ยอันนี้ได้อันนี้ได้แม่ต้องเอาเอาอย่างนี้นิดนึง เดี๋ยวมันจะมีขั้นตอนที่บุญรอดทำได้
การดูดตัวนึงดูไก่ขึ้นมา
ใช่ มันจะมีขั้นตอนการดูดไข่ที่บุญรอดชอบ
ดูไก่ไม่รู้ความหมาย
บุญรอดลองเขย่าไหมเพราะว่าเธอน่าจะเขย่าเก่ง
เอาลองเอาลองเอาเอาไปแตก
ไม่เป็นไรเดี๋ยวใครแบบไม่เอา
เอามันจะต้องแตกอยู่
ลูก
เอาออกมา
แล้ว
เราดูเทวดาเขย่าไข่เออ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 
สนุกจะตาย
เอ้าเก่งกว่าภูอีก
อุ้ย เก่งอ่ะอันนี้เขย่ารีวิวเฉยๆ
เราดู
อ๋อ ใส่ยังบุญรอด
มือนู่น
เอาแปดใช่ไหมตกลง
แปดหรือยังแปดไม่แปดต้องตรวจนะ
เอามาไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
มันต้องแปดตรวจนะ
แปดตัวตัว
<laughs> ต่อไปคือ
ตีไข่และใส่ส่วนผสมทั้งหมด
ได้
ตีเข้ากัน
ตีไข่ว่าตีไข่
โอ้ยตัว ตีผสมแล้วกอง
โอเคอันนี้คือเขาบอกว่าตีไม่ต้องให้แบบไม่ต้องเป็นฟองมากแค่ให้คนมันเข้ากันเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะฟองอากาศเยอะไข่เนื้อจะไม่เนียนเธอ
ให้มันเอามองมาก อ่า
หรือจริงๆแล้วถ้าเราอยากให้ไข่อะมันเนื้อเนียนให้เราผสมรองพื้นลงไปด้วย
อะไรกินหรือไง
<laughs> ใช่
เดี๋ยวไม่ได้ต้อง ลงกุยลอยมุย
<laughs> อยากให้ไข่เนียนต้องคนหน่อย หรือว่าเราต้องไปกันน้ำคลินิก
อ่า
อ่ะอันนี้ก็คือถือว่าคนให้ไข่มันเป็นเนื้อแล้ว
อ่าคนละ
ทีนี้พี่บุญรอดอ่ะพี่บุญรอดปรุงเลยให้เป็นรสมือพี่บุญรอดเขาว่าไงเขาว่าไงใส่เกลือหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา
ได้ พูดเลย อ่า
มึงมึง ไม่ไม่หนึ่งส่วนสี่ช้อนชาแต่นี่เป็นช้อนโต๊ะ
อะไร
ลูกแค่นี้ลูก
มันน่าจะพอ
ตอนนี้พอเออ ซอสถั่วเหลืองหนึ่งช้อนโต๊ะอ่ะอันนี้อันนี้ใส่หนึ่งช้อนโต๊ะได้เออ
อ่า เออ
ต่อไปเป็นพริกไทยป่นหนึ่งช้อนชา
โอ้ยเอารูใหญ่สิลูกรูมีรูใหญ่ด้วย
นี่ อันนี้มีรูรูแบบนี้
มีรูใหญ่ด้วย
ได้แป๊บหนึ่งสิคะคุณแม่
ชอบรูใหญ่ๆ
เนี่ย
มีเหรอไม่
มีป่ะ
มีมีเอา
ไม่มีมีเดียว
ไม่มีถ้ารูใหญ่สุดอะรูนี้เลยค่ะแม่
เออเทง่ายดี
ใหญ่เกินมันจะใหญ่ใช่ป่ะ
รูนี้ อ่าช้อนชาหนึ่ง ประมาณนี้แล้วก็คนให้เข้ากันทุกคนอ่าเดี๋ยวเรามากรองนะคะหรือบางทีเราจะเป็นเอ่อไวโอลินก็ได้
ได้ได้ อันนี้เป็นแบบสีดองก็ได้ไม่ต้องรอ
ตาเด็กมา เอาอย่างดีอ่ะ
หนึ่งสองสาม ชาชัก
เอายกขึ้นมายกขึ้นมาสูงๆเลยลูก
นะ นี่จะดูดู
สุดท้าย
เออ
ภูเขย่า
ได้
เอาอย่างด้วยไม่ทำกูนะมือมือเอาแหม
เขย่าไข่ สลิงดึง
อ่าประมาณนี้ประมาณนี้ทุกคน
อ่า
อุ๊ยอุ๊ยมันเหลวมันมีความแบบ
ไปแล้วไปแล้ว
เพราะมันกองแล้วไง
เสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราเอาไซริงมา
ดูด
ดูดลงไข่
ได้ต้องดูดแค่ไหน
ไซริง
ดึงขึ้นมาลูก
กี่มิล
จนกว่ามันจะเกือบเต็ม
เออ เออ
แล้วผมก็
ต้องประมาณสองโหลดนี่ว่า
เออจริงมันต้อง
แม่ถึงบอกให้เอาตั้งนี่
สองก็ไม่เต็มสาม
เออ
เฮ้ยภูสามเต็มไม่ได้เลย
สองครึ่งสองครึ่ง
อ่าอ่าอ่าสองครึ่งก็ได้
ไม่เพราะภูเดี๋ยวเวลานึ่งแล้วมันจะล้นออกมา
ห้าสิบ
พอแล้วภูพอแล้วพอแล้วเยอะไปแล้วภู
อ๋อ เอาสี่สิบห้าแล้วกันอ่ะ
สี่สิบห้าสี่สิบห้า
เออมาแบบนี้เรียกคนดูดหรือพูดใส่แล้วกัน
อ่ะพี่รอดลองพี่รอดลอง
ดึงได้
เออน่ะดึงไปลูกเออ
อ่าอ่าไม่ต้องไปมาก
ใส่ไปในรูหน่อยไม่ต้องถือ อยู่บนล็อกเออไม่ไม่ใจเย็นเอาใหม่เอาใหม่ลูกไม่เอาเข้ามาในรูก่อนลูกค่อย
อีดอก จุ่มลงไปเลยจุ่มลงไปเลยเอาเอาให้มันปักลงไปก่อน
เออ เทวดาจริงเลย รอดแล้วจับให้อาลูกดันนะ รอดดันนะอาจับให้จับให้อ่ะ
มัน
อ่ะดึงใหม่ดึงอ่ะ
อ่ะดึงใหม่
มัน เราจะเป็นเรื่อง
ดึงใหม่ดึงใหม่
ไม่ต้องกดมันไม่แตกมันมันแข็งมากแม่ต้องปล่อยแม่ปล่อยแม่ปล่อยมันทำ
อ่ะ อ่ะ
เธอเธอไม่ต้องดึงขึ้นอีกเธอกดลงมาอย่างนี้เลยเออแบบนี้มันจะได้อ่ะทีนี้เราก็ทำไปเรื่อยๆ
เออ
เออ
อ่ะทุกคน
คนทำไข่ปิ้งครั้งแรก
<laughs> แล้วก็เดี๋ยวเราต้องเอาไปใส่ซึ้งนึ่งก่อนห้าสิบนาทีใช่ป่ะ
เออได้
เออ
เราต้องเรียงเดี๋ยวเราลองเรียงลงในถ้วยนี้ก่อน อ่านี่ไงให้มันเอียงมาอะไรก็ได้ไม่เป็นไรซึ้งไม่กี่อันอันเดียว
ได้ได้ได้ อะไร
ถ้าซึ้งมากปุ๊บทำไมแม่ถ้าซึ้งมากทำไง อุ้ย
แบบบา
ไปทุกคน
ไปแล้ว
นี่ซึ้งข้างล่างข้างล่างเติมน้ำให้เรียบร้อยใช่ไหม
อันนี้ ใช่แล้วก็วางอย่างนี้ลูกแล้วก็วางนะ
เอียงหน่อยไม่เป็นไรเนาะ
เออ
แล้วก็ปิดฝา
เดี๋ยวมันก็หกอยู่ดี เย่แล้วก็รอประมาณห้าสิบนาทีป่ะ
ต้องเปิดไฟแล้วแค่ไหนแม่
เอาแรงสุดป่ะ แรงก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเบาลูกไม่คือให้น้ำเดือดร้อนก่อนเราต้องเบานิดนึงแรง
แรง
อ่า
สุดเดี๋ยวไข่ล้นออกมา
เออเออ
แล้ว
เป็นเทคนิคเหรอ
เออเออเออตามนั้นตามนั้นเดี๋ยวถ้าเกิดทำตามนี้แล้วมันบ้งก็เดี๋ยวเราเห็นดี
ไข่มันล้น เทคนิคเทคนิคเออ จับเวลา
นี่ไงนี่ไง
กัน
เริ่มเลย
แม่อะไรเกิด ไหน
นี่แหละแม่เบาไฟแล้วนะมึงดูดิ
อุ้ย แม่ แม่ ไข่ปิ้ง
ไม่ที่เหลือแม่เบาไฟไปนะเนี่ย
แม่ มึง
แล้ว
ปิ้งแบบอยู่ได้หนึ่ง
แม่บอกแล้วไฟแรงไม่ได้นี่ขนาดเบา
ทำไมวะ
ไม่เป็นไรแม่อันนี้มันมันผิดพลาดที่อะไรอ่ะ
ไฟน่าจะแรงเกินไปแม่ว่านี่มันแรงไป
ไม่บอก
เขาบอกว่า
ไม่ได้บอก
เออเนี่ย
เขาไม่ได้บอกว่าใช้ไฟอะไรใช่ไหม
อ๋อไฟจัดแล้วลดไฟลง
ก็แบบที่แม่ทำ
ก็ลดแล้ว ก็ทำแล้วก็ลดนี่ขนาดลดแล้วเนี่ย
ถูกแล้ว
ไม่เป็นไรนี่ลูกนี้ได้ลูก
ก็คือกำลังไลฟ์ TikTok อยู่แล้วแม่กรี๊ดดังมากว่าแบบ <laughs> แล้วไม่ถึงห้าสิบนาทีตามสูตรด้วยซ้ำ
บอกแล้วไม่ต้องห้าสิบหรอกห้าที
อันนี้คือประมาณสิบห้านาทีเอง
เออ
มึงแต่จริงๆแล้วอะเราเปลี่ยนชื่อคลิปแม่งง่ายกว่าอีกเป็นไข่แบบไข่
ไอ้บุญ
เรียกมันไม่ควรจะเรียกไข่อะไรอะไข่ทะลักไข่
ไข่ร้อน
เออไฟระเบิด
ระเบิด มายังไงต่อหนูวางเลยนะแม่
เออ
มันจะไหม้ปะ
เอาเลย
ให้มันไหม้ดิลูก
มึงแล้วคือตอนลูกเสือที่เขาบอกว่าให้ใช้ชีวิตดำรงชีวิตอะไรเงี้ยซึ่งกระเทยไปโฟกัสอยู่แต่กับทำโชว์อีดอก
แต่งหน้า
เห็นไหมล่ะสภาพ
ได้อยู่นะ
อุ้ย
ไม่น่าเกลียดหรอวะ
น่าเกลียด และอย่างไรเราสามารถให้มันเอามาอยู่ในไม้อยู่ในเตาได้ก็ถือว่าสำเร็จแล้วมึง
เออมันก็โอเคแล้วนี่ไง
ฝาไข่อ่ะ
เย้ทุกคน และอันนี้อันนี้ก็ได้อีกอันหนึ่งเลยอะ
ไข่ไหม้หมุนนะลูก
บุญรอดหมุนไข่แล้ว
มันหมุนเร็วหมุน หมุนเร็ว
อุ้ยอุ้ย
น่ากินมากเลยครู
มันเริ่มสูงมันเริ่มสูง
อุ้ยเห็นปะ
ครู
มันเริ่มไม่อะไรปะไม่สวย
อีเหี้ยกูทำยังไงกับมันดี
มันไม่กินไม่แล้วมึงว้ายไม่แล้ว
อุ้ยเห็นไหม
ไม่แล้วอ่ะ
อ่ะอีกนิดเดียวพอพอยังแม่แต่หนูขอกินในนี้ได้ปะที่อยู่ในชาม
แล้วอันนี้อ่ะอันนี้ดี
อันนี้ทิ้ง
อืม ทุกคน
ไม่ดี ให้กันเลยเถอะ เห็นเริ่มไม่ได้ไม่ดีเลย
โหรอบนี้หางานทำเลยมึง
โอเคจะเสิร์ฟกันนะ
ได้
โอเค อ่ะเธอเดี๋ยวเราจะมาชิมกันแล้วนะคะอุ้ยเธอเธอน่ากินนะเนี่ย เธออะไรดีมันน่ากินอยู่นะซึ่งแบบว่ากระเทยก็จะชอบกินส่วนที่มันเกรียมๆที่มันล้นออกมาอ่ะเธอหยิบหนึ่งคำ
อร่อยมาก
ยัง
ต้มตำอ่ะ
<laughs> เธอลองชิมกินกับส้มตำก่อน มันเหมือนซูเฟ่ใช่มันเหมือนซูเฟ่
เออมัน อืม
เป็นไง
มันขนุนเลยอ่ะ
เออเนาะ
มันหอมกว่า
แต่มันหอมย่างไง
ไม่แย่นะแต่ก็คำเดียวพอ
<laughs> เธอ
กินได้นะไม่แย่ไม่แย่
เออกับไข่ต้มที่เธอไม่กินอันไหนอร่อยกว่ากัน
อันนี้อร่อยกว่าแต่ไม่กินไป
ใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวฉันจะกินแบบว่าใส่แม็กกี้ใส่ซอสใส่พริกไทยเออนี่ทุกคน แล้วก็ใส่พริกไทย
มันน้อยมันนิดเดียวเองเนี่ย
อืม
เออพี่ป๋องใหญ่อยู่ แล้วขวดดีกว่า
เอาเฟ้อ
แม่มันก็เหมือนมันเหมือนเราที่เรากินที่ร้านแต่ว่าที่ร้านเนื้อจะเนียนและแน่นอันนี้มันจะเหมือนแบบมีอากาศเยอะอะ
ไม่เพราะว่ามันนั่นขึ้นไป
มันฟูอ่ะมันระเบิดไงกินกับส้มตำก็อร่อยนี่ไงก็เลยซื้อส้มตำมาน้องบอกกินกับส้มตำก็อร่อยกินเล่นก็อร่อย
เออ
แม่ชิมก่อนหนึ่งคำ
เดี๋ยวไปดูแมวก่อน
กูชอบที่แม่แบบว่าคือหาข้ออ้างไปเรื่อยไม่ยอมแม่มากินสักทีอ่ะ
มามามาเดี๋ยวเอาไปชิมเป็นไง
เดี๋ยว อ่าอ่าอ่าแม่ลองชิมดิ
กูเห็นข้างน่ากลัวแล้วอ่ะ
แม่หยิบแค่หนึ่งชิ้นก็ได้ แล้วแม่หยิบแค่นั้นเนี่ยนะโอ้โห เศษเสี้ยวทุลี
มันไม่ปิ้งให้มันเหลืองวะภู
เหลืองวันนี้ก็ขนุนด้วยค่ะ
อืม
ยังไงคะ
เลิศ
ยังไม่ทันจะเราเราลิ้มรสอะไรเลย
ไม่ไม่ ไม่ไม่เคยเจอไข่ปิ้งที่ไหนอร่อย
เนื้ออย่างนี้ ถ้าอยากเห็นพวกเรานะคะมาหาทำอาหารอะไรกันอีกก็
มันได้เลยเออ
เมนูก็ไม่อย่าอย่ายากเกินคือพวกเราไม่ได้อะไรหรอกแม่ค่ะจะเหนื่อยอย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งริงริงกิ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยก็
จริง วันนี้ขอตัวไปกินก่อน
ขอตัวเอาไปทิ้ง
ไปทิ้งก่อน
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายอ่ะมึงเคยหรอปะ
Poocao Channel ว้าวมีควายควายคุณ
วาย
คุณยายแถวบ้านกูเรียกควาย
ไปไป ไปไปไป
ไฟเรียกควายควายแช็กอย่างเงี้ยเดินกงไปไปหยิบควายแช็กมาให้หน่อยอันสีเขียวๆซึ่งหยิบมาสีน้ำเงินนี่ดอก งงเวอร์กูเคยไปกัดผมสีทองกลับบ้านแม้หัวแดงกลับมาเลยนะสีทอง
ตาเขาบอกสิ
ไม่ได้
งงเวอร์